ธงคำตอบเนติบัณฑิตสมัยที่ห้าสิบสอง ข้อแปด ข้อนี้เป็นเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งห้าสอง ห้ามสมรสขณะที่ยังมีคู่สมรสมาตราหนึ่งหนึ่งเอ่ยหนึ่งสี่เก้าห้า เป็นเรื่องฝ่าฝืนเงื่อนไขการสมรสมาตราหนึ่งหนึ่งสี่เก้าวรรคสอง ผลการเป็นโมฆะคุ้มครองผู้สุจริต มาตราหนึ่งหกสองเก้าวงเล็บสอง ลำดับทายาทโดยธรรมมาตราหนึ่งหกสามห้า ลำดับส่วนแบ่งของคู่สมรสที่ยังมีชีวิต ธงคำตอบนายเดือนทำการสมรสกับนายนางเพ็ญในขณะที่ตน มีนางสาวดาวเป็นคู่สมรสอยู่แล้วการสมรสระหว่าง นายเดือนและนางเพ็ญจึงเป็นการสมรสที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขการสมรสตามมาตราหนึ่งสี่ห้าสอง ย่อมเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งสี่เก้าห้า ผลของการสมรสที่เป็นโมฆะเพราะฝ่าฝืนมาตราหนึ่งสี่ห้าสองนั้น มาตราหนึ่งสี่เก้าเก้าวรรคสองบัญญัติว่าไม่ทำให้คู่สมรสเกิดสิทธิ์รับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง แม้นางเพ็ญจะสมรสกับนายเดือนโดยสุจริตเพราะไม่รู้ว่า นายเดือนมีนางสาวดาวเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว ก็ตามนางเพ็ญก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรม ของนายเดือน นายปีเป็นลุงของนายเดือน เมื่อนายเดือนไม่มีญาติอื่นนอกจากนี้แล้วจึงเป็นทายาทโดยธรรม ตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าวงเล็บหก นางดาวเป็นคู่สมรสชอบด้วยกฎหมายที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นทายาทโดยธรรมตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าวรรคสอง ลำดับส่วนแบ่งของนางดาวคู่สมรส ของนายเดือนจึงต้องเป็นไปตามมาตราหนึ่งหกสามห้าวงเล็บสามกล่าวคือ นางดาวคู่สมรสมีสิทธิ์ได้รับมรดกสองในสาม ของกองมรดกดังนั้น ทรัพย์มรดกของนายเดือนจำนวนสาม ล้านบาทจึงตกทอดแก่นางสาวดาวคู่สมรสจำนวนสองล้านบาทและตกทอดได้แก่นายปีลุงของนายเดือนจำนวนหนึ่งล้านบาท